Hi hi คุณชากี เกมนี้กดกันมาสี่คนกับลูกแคนแล้วก็คนยูนะแก อู้จริต the spirit เวอร์ก็พุ่งไปเลยสิคะ อ้าวหันกลับมาเพื่อนลมแกก็พุ่งอีกรอบหนึ่งมั่นเหรอ เปรี้ยวเหรอ กล้าดียังไงมาทำคุณชากีของฉันนั่งชุบก่อนแกหนึ่งแมตช์คุณชากีตื่นค่ะ เอาเอาเอากระโดดเด้งฉ่ำเลยข้างหน้าเป็นญาติกับน้องหมูเด้งเหรอคะอ้าอย่าจับหนูนะ คุณชากีมานั่งพันยาชิวๆแบบนี้ไม่ได้นะคะ อ้าวหมูเด้งของเราไปไม่รอดแล้วแกใครมันกล้าดียังไงมาทำน้องหมูเด้งมั่น นี่แน่เจอแม็กสิบระยะไกลไปเลยสิ ตอนแรกก็เฉยๆคิดว่าหมดแล้วแกแต่มันยังมีไงคุณมั่น นี่รับบทนางซุ่มก่อน ไว้นะแกนั่นไงนางมาแล้วค่ะปาดลงไปเลยสิคะ มั่นหรอ เปรี้ยวหรอ เอาเอาเอาแล้ววิ่งตามกันมาแบบนี้โหอะไรวะนางหลบมุมทันแก เกือบเก็บสีได้แล้วเชียวก็เลยเรียกคุณแชกีให้เข้าหลังให้หน่อยค่ะ คุณแชกีอ่า คุณแชกีปาดล่วงไปเลยสิคะจริตปาดหน้าเค้กเวอร์โอ้ผัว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 อยู่ไหนอ่าเจอผัวแล้วค่ะ ลงไปหนึ่งแมตช์มั่นซ้ำเอาคิวไม่ได้เลยแก เพราะว่ามีอะไร เพราะว่ามีคนไงวิ่งขึ้นมาหาฉันช่ำเลยเห็นไหมแกนั่นไงตรงเนินนั่นไงช่วยด้วยค่ะ มีคนจะทำร้ายหนูนั่นไงแก แต่ว่าฉันมีอะไรฉันเป็นแมวเก้าชีวิตใครก็รู้ปะด้วยพลังแห่งความมั่น จงฟื้นคืนชีพนบัดนี้ นี่ไงแกพลังแห่งความสวย งงงงละสิงงละสิ เพื่อนฉันมาแล้วค่ะ รวมพลัง Power Ranger จองตัวสีชมพูนะ เพราะว่าเก๋เป็นผู้หญิงแบ๊วๆรอดแล้วเราจังหวะนี้ ทุกคนก็รู้ใช่ไหมคะ จุดจบของคนมั่น จุดจบของคนยิงแล้วไม่ซ้ำคืออะไร ก็เป็นแบบนี้ไงคะ ไปไม่รอดแล้วแก เจอกระบวนการสีสี Power Ranger คุณแชกี้หมูเด้งเข้าไปไฮไฮคนมั่นมาอีกแล้วแกนี่แน่ใครๆก็รู้อย่าให้แมงมุมพิษได้จับฟาร์มาสเพราะส่วนตัวก็มั่นอยู่แล้ว ยิ่งมีฟาร์มาสในมือเมื่อไหร่ก็คือมั่นคูณสองไปอีก ข้างล่างคือยิงกันฉ่ำเลยแกนึกว่าสมรภูมิรบ ขอแจมหน่อยนี่แน่เป็นป้าข้างบ้าน ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรรู้หมดแก จริตลอยหลังแบบนี้ อาร์ เค โอ ก็ทำไม่ได้ ดาวทวิตรีเกมหรอทำไม่ได้หรอกค่ะแบบนี้ ดูความยิงครบตรงหน้าต่างแบบนี้ทำไม่ได้หรอกค่ะ องศาต้องเป๊ะ มุมทะแยงมุมเฉียงต้องจึ้ง อุณหภูมิขอบหน้าต่างเท่าไหร่ต้องรู้ แรงลมมีไหมแสงและเงาพอหรือเปล่า scope ต้องไวเล็งมุมตรงให้แม่นยำทำเป็นเล่นไป ความไปเรื่อยไปเปื่อยอะเนาะแก จังหวะนี้เหมือนน้องหมูเด้งของเราต้องการความช่วยเหลือเลยแกก็จับโทก้อนพุ่งยาย speed แล้วก็ปาดไปเลยสิคะ ตั้ง ice wall ไปก่อนแก หมูเด้งมาเด้งต่อค่ะ นี่แน่ซ้ำไปก่อนเอาคิวก่อนว้ายว้ายอย่ามาจับหนูนะ คุณชากีช่วยด้วยค่ะ คุณชากีช่วยด้วยค่ะ ทุกคนรู้ใช่ไหมคะ ว่าจุดจบของคนมั่นคืออะไร ไปไม่รอดแล้ว ดูจบแล้วถ้าชอบคลิปพี่ฝากไปโหวต Free Fire ด้อนให้พี่ด้วยนะคะ แค่พิมพ์ค้นหาหมายเลขเจ็ดตัวเดียวก็เจอพี่แล้วแก หรือว่าจะเลื่อนดูที่ตารางอันดับก็ได้นะ ตอนนี้พี่อยู่อันดับที่สิบเก้าโหวตให้หน่อยนะคะ คุณแชกี